พ่อกาสลองมาแล้วจ้า
กาสลอง
จ้า
นี่เองแต่งตัวสะสวยนี่ไปเที่ยวไหนกันมาล่ะลูก
ก็ กาสลอง
เฮ้ย
มาหาแม่เร็วมา
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณใจด้วยครับ
แต่งตัวเพื่อไปเก็บดอกไม้ไงจ้ะพ่อนี่มันสายมากแล้วเราเนี่ยเอาของไปขายไม่ทันแล้วนะพ่อ
เอาของไปขายทันอย่างนั้นเหรอ
กาสลองเนี่ยดีนะพี่ มีแม่ย่าไปไหนได้ด้วยตลอดไม่น่าห่วงเพื่อนอะไร
โอ้ มาเป็นแถวเลยอ่ะ ขอบคุณบ้านนุ่นเนตรนะคะ
ขอเวลาสักครู่นะคะ มาหาแม่แล้วลูกตัวเล็ก นี่จะเก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ให้ไปไหว้พระกันแน่จ๊ะ
เดี๋ยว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 
เออเห็นแล้วดอกไม้
นี่ลูกสาวเรานี่นี่มาอยู่เชียงรายกันจริงๆเลยนะเนี่ย ดูสิเนี่ย มีประชาชนมาถ่ายรูปให้รางวัลกันเยอะแยะไปหมด ขอบคุณน้ำใจนะครับสำหรับที่มีให้กับน้องนุ่นเนตรชนกนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นี่
จ้าพี่
แม่ครู ที่ครอบครัวของเราอยู่กันที่บ้านดอนผีฟ้า ฉันเองเป็นพ่อบ้านตาขยี มีหน้าที่ฝึกสอนเพลงดาบให้กับชาวหมู่บ้าน ฉันหวังไว้ในภายภาคหน้า ดูแล้วกาสลองจะต้องมีคู่ อย่างน้อยๆคนดีในหมู่บ้านเราก็มีอยู่ไม่มากแต่ที่พ่อนั้นเล็งเห็นเอาไว้ ก็เป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกนะกาสลอง
พ่อจ๋าพ่อเนี่ยนะพูดเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ในใจของกาสลองเลยขนาดกาสลองเนี่ยไม่เคยบอกอะไรพ่อเลยนะแต่ว่าที่บอกหรือเปล่า โอ้โห
เพื่อนกัน
กาสลอง
ห่วงหลุดแล้ว
คนในหมู่บ้านเราดีๆหล่อๆแล้วมีอยู่ไม่มากพ่อเองนะพอจะจำได้
อ้าวเฮ้
ซนจังเลยนะลูก เฮ้ย
เฮ้ย มึงเป็นใคร อุกอาจกล้าสามารถเข้ามาในดอนผีฟ้า